สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ channel Aor Easy Crochet นะจ๊ะ สำหรับแพทเทิร์นลายต่อไปที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันนะจ๊ะ ลักษณะของลายก็จะเป็นดอกไม้หกกลีบ เป็นดอกเล็กๆนะ สลับกับตาข่าย ซึ่งเราถักด้วยโซ่นะจ๊ะ ลักษณะของลายก็จะออกมาประมาณนี้นะ ลายนี้ถักไม่ยากนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆทุกท่านก็สามารถถักตามได้นะ คลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ดูไม่ทันก็กดหยุดก่อน แล้วก็กดย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะจ๊ะ สำหรับอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้นะ พี่อ้อใช้ไหม Summer Soft นะจ๊ะ เส้นขนาด ยี่สิบ เป็นอะคริลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ส่วนเข็มโครเชต์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตนะจ๊ะ พี่อ้อจะใช้หัว หนึ่งจุดสองห้า มิล สำหรับเข็มโครเชต์และไหม พี่ๆน้องๆก็สามารถปรับได้ตามความเหมาะสมนะ ใช้เข็มให้เหมาะสมกับชนิดและประเภทของไหมที่เราใช้ถักชิ้นงานนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ สำหรับแพทเทิร์นลายนี้พี่อ้อจะสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันกี่ดอก โดยเริ่มแรกพี่อ้อจะถักเป็นห่วง แต่ละห่วงพี่อ้อจะถักด้วยโซ่ห้า แล้วก็จะเริ่มถักกลีบดอกขึ้นไป สลับกับ โซ่ห้าซึ่งเราถักเป็นตาข่าย จะถักตรงขึ้นไปแบบนี้นะ โซ่ห้านะจ๊ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งหรือว่า double crochet ลงที่โซ่หลักแรก แล้วก็ปลดออกมา ปลดหนึ่งก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ปลดสอง ปลดสองอีกครั้งหนึ่ง ห่วงแรกนะจ๊ะ ต่อไปห่วงที่สอง โซ่ห้าเหมือนกัน double crochet ปลดหนึ่งก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ปลดสอง ปลดสองแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า double crochet แล้วก็ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสอง ได้ครบแปดห่วงแล้วนะจ๊ะ ต่อไปนะจ๊ะ พี่อ้อจะถักโซ่แปด ได้โซ่แปดแล้ว เรานับโซ่ย้อนมานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักที่สี่ แล้วเราก็ถัก double crochet หรือพอหนึ่งคอนั่นเอง ลงในโซ่หลักที่สี่ สามครั้ง โดยที่เรายังไม่รวบนะจ๊ะ หนึ่งแล้วนะ สอง ครั้งที่สาม เราจะเหลือ ห่วง ที่เรายังไม่รวบ สี่ห่วงด้วยกัน แล้วเราก็จะข้ามมา ห่วงแรก โดยนับโซ่ข้ามมาสองหลัก ลงในโซ่หลักที่สาม หรือว่าหลักกึ่งกลางนะ ถัก double crochet ลงไปสามครั้ง แต่เราก็ยังไม่ปลดห่วงนะ หรือว่ายังไม่รวบห่วงนั่นเอง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ได้แบบนี้แล้วนะ ต่อไปเราก็จะถัก double crochet ในห่วงถัดไป นับข้ามโซ่มาสองหลัก ลงหลักที่สามหรือว่าหลักกลาง ถัก double crochet ลงไปสามครั้งในหลักเดียวกัน ยังไม่ปลดไหมออกมานะจ๊ะ หนึ่งแล้วนะ สอง สาม เราจะเหลือห่วงตามในรูปนี้นะจ๊ะ สอง สี่ หก แปด สิบ เหลือสิบห่วงด้วยกัน แล้วเราก็จะดึงปลายไหมแบบนี้นะ ออกมาทั้งหมดเลยในครั้งเดียว ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้เป็นดอกไม้สามกลีบ เสร็จแล้วถักโซ่สาม ถัก double crochet อีกสามครั้ง ลงในโซ่หลักที่เราเห็นอยู่นี่นะ หนึ่ง สอง สาม เหลือห่วงอยู่สี่ห่วง รวบพร้อมกัน เราจะได้กลีบที่สี่ โซ่สาม ถัก double crochet สามครั้ง โดยที่เรายังไม่รวบห่วงนะจ๊ะ สอง สาม เราจะเหลือห่วงอยู่สี่ห่วง แล้วเราก็ข้ามมาที่ห่วงถัดไป ถัก double crochet ลงในโซ่หลักที่สามหรือหลักกลางนั่นเองของห่วง สามครั้ง ต่อไปเราก็จะมาที่ห่วงถัดไป นับโซ่ข้ามมาสองหลักแล้วก็ลงหลักที่สามหรือว่าหลักกลาง ถัก double crochet ลงไป สามครั้ง เราจะเหลือห่วงอยู่ในมือเนี่ยทั้งหมดสิบห่วง แล้วเราก็ดึงไหมผ่านออกมาในครั้งเดียว เราจะได้สามกลีบของดอกที่สองนะ ต่อไปโซ่สาม ถัก double crochet ลงสามครั้ง โดยที่เรายังไม่รวบนะจ๊ะ เหลือสี่ห่วง ดึงปลายไหมออกมารวบพร้อมกัน กลีบที่สี่ของดอกที่สอง โซ่สาม เราจะขึ้นดอกที่สาม ถัก double crochet ลงสามครั้ง ในมือเราจะเหลือสี่ห่วง ข้ามมาห่วงถัดไป โซ่หลักที่สามถัก double crochet ลงสามครั้ง โดยที่เรายังไม่รวบห่วงนะ ห่วงถัดไป โซ่หลักที่สามถัก double crochet ลงอีกสามครั้ง เราจะเหลือห่วงในมือทั้งหมดสิบห่วงแล้วเราก็ดึงปลายไหมออกมาในครั้งเดียว ดอกที่สาม เราจะได้สามกลีบ หนึ่ง สอง สาม ถักต่อในกลีบที่สี่นะจ๊ะ double crochet สามครั้งลงในหลักเดียวกัน เหลือสี่ห่วงรวบพร้อมกัน โซ่สาม double crochet สามครั้งในโซ่หลักเดียวกัน เราจะเหลือสี่ห่วงแต่เรายังไม่รวบนะจ๊ะ ข้ามมาห่วงถัดไปในโซ่หลักที่สามถัก double crochet ลงไปสามครั้ง ค้างไว้ก่อนนะ แล้วก็มาที่ห่วงถัดไปซึ่งเป็นห่วงสุดท้ายนะ ถัก double crochet ลงไปสามครั้งในโซ่หลักที่สามหรือว่าหลักกลางนั่นเอง เราจะเหลือห่วงอยู่ในมือทั้งหมดสิบห่วงที่เรายังไม่รวบนะ เราก็ดึงปลายไหม ออกมาทั้งหมดในครั้งเดียวเลย ได้สามกลีบของ ดอกที่สี่ ลักษณะของลายก็จะออกมาประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม กลีบที่สี่นะจ๊ะ รวบพร้อมกันกลีบที่สี่ เสร็จแล้วเราจะพันหัวเข็มสองครั้งหรือ Triple Crochet นั่นเอง ซึ่งเราใช้รหัสว่า ที อาร์ ลงมาในโซ่ หลักแรกที่เราขึ้นต้น แล้วก็ปลด ครั้งละสองห่วง เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ แถวต่อไป เราจะถักด้วยโซ่ห้า พลิกกลับมา ถัก double crochet ลงในจุดกึ่งกลางของดอก สามครั้ง หรือสี่ห่วง รวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่สาม ถัก double crochet อีกสามครั้ง ลงในจุดกึ่งกลางจุดเดียวกันนะ หรือสี่ห่วง แล้วเราก็รวบพร้อมกัน เราจะได้หนึ่งดอก คั่นด้วยโซ่สาม ต่อดอกที่สองนะ เราก็จะถัก double crochet ลงในจุดกึ่งกลาง ของดอกที่สอง สามครั้ง แล้วเราก็รวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่สาม ถัก double crochet ลงในจุดกึ่งกลางจุดเดียวกันนะจ๊ะ อีกสามครั้ง แล้วก็รวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่สาม เราจะได้สองดอกลักษณะแบบนี้นะ ต่อไปดอกที่สามถักเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ในจุดกึ่งกลาง ถัก double crochet ลงไปสามครั้ง แล้วก็รวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่สาม ถัก double crochet ซึ่งเป็นกลีบที่หกนะจ๊ะ อีกสามครั้ง ลงในจุดกึ่งกลางจุดเดียวกันนะ แล้วก็รวบพร้อมกัน เราจะได้ดอกที่สาม คั่นด้วยโซ่สาม ดอกสุดท้ายนะจ๊ะ ดอกที่สี่ ถัก double crochet ลงไปสามครั้ง ตรงจุดกึ่งกลางนะ แล้วก็รวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่สาม double crochet อีกสามครั้ง ลงในจุดเดียวกัน ตรงจุดกึ่งกลาง รวบพร้อมกัน เราจะได้ดอกที่สี่ ครบสี่ดอกแล้วนะจ๊ะ เราจะจบด้วยพันหัวเข็มสองครั้งหรือ triple crochet นั่นเอง ปลดออกมาทีละคู่ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ ต่อไปนะ ถักโซ่ห้า เราจะถักโซ่ห้าตลอดแถวนะ สามแถวด้วยกันนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อ้อจะถักให้ดูก่อนนะ ถักโซ่ห้านะจ๊ะ พลิกกลับมาแล้วก็ ถัก single crochet หรือกวักธรรมดานั่นเอง ลงในห่วงถัดไปแล้วก็โซ่ห้า single crochet โซ่ห้า single crochet แถว ต่อไปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พลิกกลับมา single crochet ลงในห่วงแรกแล้วก็ตามด้วยโซ่ห้า โซ่ห้าแล้วก็พลิกกลับมา เดี๋ยวเราจะถัก มาจนจบแถวนะ ได้สามแถวแล้ว ตะข่ายออกมาแบบนี้นะ เราจะมาขึ้น ช่วงดอกนะ เป็นช่วงลายที่สอง ช่วงนี้นะจ๊ะ ช่วงแรก ช่วงที่สอง ถักเหมือนตอนที่เราขึ้นต้นนะจ๊ะ โซ่แปด พลิกกลับมาแล้วเราก็นับโซ่มาสี่หลัก ถัก double crochet ลงไปในโซ่หลักที่สี่สามครั้ง โดยที่เรายังไม่รวบ หรือว่ายังไม่ปลดไหมออกนะ เราจะเหลือห่วงอยู่ในมือสี่ห่วง เสร็จแล้วเราก็มาที่ห่วงแรก โซ่หลักกลางหรือหลักที่สามนั่นเอง ถัก double crochet ลงไปสามครั้ง โดยที่เรายังไม่ปลดไหมออกนะ แล้วก็ห่วงถัดไป ถักเหมือนเดิมก็คือ double crochet สามครั้ง ลงในโซ่หลักที่สามหรือว่าหลักกลาง เราจะสังเกตว่าเราจะเห็นห่วงที่เหลืออยู่ในมือทั้งหมดสิบห่วง แล้วก็ดึงปลายไหมออกมาแบบนี้เลย พร้อมกัน โซ่สาม เราจะได้ดอกแรกก็คือได้สามกลีบนะ ต่อไปก็คือกลีบที่สี่ ขึ้นโซ่สามมาแล้วเราก็จะถัก double crochet ลงไปสามครั้งรวบพร้อมกัน ตามด้วยโซ่สาม double crochet ลงในโซ่หลักแรกสามครั้งแต่เรายังไม่รวบ เราจะเหลือห่วงอยู่ในมือทั้งหมดสี่ห่วงด้วยกัน เราจะมาถักในห่วงถัดไปนะ โซ่หลักที่สามถักสาม double crochet ลงในโซ่หลักเดียวกัน โดยที่เรายังไม่ดึงปลายไหมออกนะจ๊ะ แล้วก็อีกหนึ่งห่วงถักเช่นเดียวกันก็คือสาม double crochet ลงในโซ่หลักเดียวกัน เราจะเหลือห่วงอยู่ในมือทั้งหมดสิบห่วงด้วยกัน ดึงไหมออกมารวบพร้อมกัน โซ่สาม เราจะได้สามกลีบของดอกที่สอง double crochet สามครั้ง ลงในโซ่หลักเดียวกันนะ แล้วก็รวบพร้อมกัน โซ่สาม ถัก double crochet ลงในโซ่หลักเดียวกัน แต่ว่ากลีบนี้เรายังไม่รวบ เราจะเหลือห่วงอยู่สี่ห่วง เราจะมาถักต่อดอกที่สี่ ของช่วงลายที่สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ห่วงสุดท้าย โซ่หลักที่สาม ถักสาม double crochet แล้วก็ดึงไหมผ่านออกมาทั้งหมดรวบพร้อมกัน เราก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ อีกหนึ่งกลีบ หนึ่ง สอง สาม สาม double crochet นะ แล้วก็รวบพร้อมกัน เราจะจบแถวนี้ด้วยพันหัวเข็มสองครั้งนะจ๊ะ ก็ลงมาจุดนี้นะ แล้วก็ปลดออกทีละคู่ แถวต่อไปเราจะถักโซ่ห้า ถัก double crochet สามครั้งลงในจุดกึ่งกลางที่เราเห็นช่องเล็กๆเนี่ยของดอกนะ สามครั้งแล้วเราก็รวบพร้อมกัน ขั้นด้วยโซ่สาม ต่อด้วยกลีบที่หกก็คือ double crochet สามครั้ง ลงมาที่จุดกึ่งกลางเนี่ย รวบพร้อมกัน ขั้นด้วยโซ่สาม ต่อไปข้ามมาดอกที่สองถักเหมือนเหมือนดอกแรกเลยก็คือสาม double crochet รวบพร้อมกัน ขั้นด้วยโซ่สาม กลีบที่หกก็เหมือนกันถักสาม double crochet รวบพร้อมกัน แถวสุดท้ายนะจ๊ะของดอกที่หกพี่อ้อจะจบด้วยพันหัวเข็มสองครั้ง ลงที่กลีบที่สี่นะแล้วก็ปลดทีละคู่แบบนี้ เสร็จแล้วเราจะขึ้นช่วงลายถัดไปเราก็จะถักโซ่ห้า ลักษณะของลายก็จะออกมาประมาณนี้นะจ๊ะ พี่ๆน้องๆก็ลองถักดูนะลายนี้ก็ไม่ยากดูตามไปช้าๆนะดูไม่ทันก็กดหยุดก่อนแล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะจ๊ะ ชิ้นงานที่พี่อ้อ ใช้เป็นต้นแบบนะพี่อ้อถักสามช่วงลายแบบนี้นะจ๊ะ ลายนี้สามารถนำไปดัดแปลงนะจ๊ะถักเป็นผ้าสบาย หรือว่าถักเป็นผ้าห่มให้เด็กๆไว้ใช้อุ่นๆในช่วงหน้าหนาวก็ได้นะจ๊ะพี่ๆน้องๆก็ลองปรับไปใช้งานกันดูนะพี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่าน ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆเดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะสวัสดีจ้า